สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวปืนนะครับ CZ457 LUX นะครับลำกล้องนะครับยาวนะครับ24 นิ้วนะครับ ปืนนะครับซื้อมานะครับเป็นตัวเปล่านะครับไม่ได้แถมกล้องไม่ได้แถมขาทรายอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้อง กำลังขยาย 4 ถึง 16 เท่านะครับ หน้าเลนส์อยู่ที่ 50 มิลลิเมตร แล้ววันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับในเรื่องของ การยิงจับกลุ่มนะครับเป็นกระสุน Rws นะครับ Rws กล่องส้มกล่องนี้ อัพขึ้นไปนะครับเป็นกระสุนความเร็วสูงนะครับ CCI Stinger นะครับความเร็วอยู่ที่นะครับอยู่ในหน้ากล่องก็จะเป็น 1,640 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เขียนระบุบอกนะครับความเร็วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,080 ฟุตต่อวินาทีนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับโดยการยิงเป้านะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นการยิงจับกลุ่มนะครับในลูกกระสุนความเร็วต่ำฝั่งนี้จะเป็น CCI นะครับ Stinger ความเร็วสูงนะครับจะยิง2จุด นี้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับ มาดูกันนะครับความแม่นยำ จะแบบไหนผมจะจุดนี้คือจุดเล็งนะครับที่ผมเล็งไปนะครับผมจะเน้นกลุ่มอย่างเดียวนะครับเพราะว่าปืนเขาปรับมาแล้ว ใส่กับลูกอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้ออื่นนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ได้นะครับมาลองกันเลยนะครับ กับกระสุน Rws นะครับยิงจำนวน5นัดนะครับ มาลองดูเลยนะครับ จะเป็นอย่างไร ขนาดใส่ซองก็ยังไม่ถูก <laughs> ไม่รู้แล้วปืนเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งไกลไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้น โอ้ยังฝืดๆอยู่เลยนะครับ ปืนโคตรได้เลยน่าจะไม่ผ่านการใช้งานเลย Stinger นะครับ3นัดเดี๋ยวไปดูกลุ่มกัน ว่าใครมันจะแหน ครบจำนวน3นัด อันนี้นะครับคือกลุ่ม3นัดนะครับความเร็วสูง ก็จะ บานหน่อยนะครับระยะห่างขึ้นประมาณ10 กว่าเซนครับจากจุดเล็งตรงนี้นะครับ ฝากนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อ พวก ปืน.22ครับเป็นทางเลือกก็ ดูคลิป เป็นการตัดสินใจได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากการรีวิวของคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ขอบคุณครับช่องอาร์มแอนด์กัน